แล้วแกคิดจะจริงจังกับคุณมือเขานานแค่ไหนวะ
ตราบใดที่เขายังเลี้ยงดูฉันอย่างดี ฉันก็คงไม่ต้องดิ้นพล่านไปหาคนอื่นปะ
แล้วเมียเขาจะไม่สงสัยแกหรอวะ
สงสัยก็สงสัยไปดิ ถ้าเขาอยากได้สามีเขาคืน ฉันก็จะคืนให้ แล้วฉันก็แค่หาผู้ชายใหม่ จาก connection ของคุณวุฒิที่ฉันสะสมไว้
ถ้าคลิปเสียงนี้ เป็นเสียงของพี่กิฟจริงๆทัศนคติการใช้ชีวิตของพี่ป่วยมากเลยนะคะ
นี่ไม่ใช่เสียงพี่
พ่อคะ คนที่เขาอัดคลิปเสียงเนี้ยมาให้ตอง เขาลงรายละเอียดชัดเจนมากเลยนะคะจนตองเชื่อว่าคนที่ถูกพูดถึงในคลิปเสียงนี้ เป็นพ่อกับผู้หญิงคนนี้ ถ้าพ่อได้ลองติดตามโซเชียลของผู้หญิงคนนี้ดูพ่อจะได้รู้นะคะว่าทำไมตองถึงมั่นใจ เพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ย อายุ 24 เป็นผู้ช่วยพ่อมาได้2 ปีคงไม่น่ามีปัญญาซื้อคอนโดหรูหราหรอกค่ะ แถมยังมีตังค์เหลือซื้อแบรนด์เนมทั้งตัวแบบนี้ได้อีก จะเป็นไรได้นอกจากมีความสามารถอย่างอื่นมาแลกเปลี่ยน
ฉันชอบนะเวลาที่แกทำตัวเป็นเด็กอวดฉลาดแต่จริงๆแล้วแก มันโง่
ที่ด่ากันแบบนี้เนี่ย แสดงว่าคุณยอมรับแล้วใช่ไหมคะเสียงในคลิปนี้คือพี่
ใช่ ฉันเป็นเมียน้อยพ่อแก ชัดหรือยัง
งั้นก็แค่นี้แหละค่ะที่ตองอยากรู้
แกน่าจะแบ่งความฉลาดของแม่แกมาหน่อยเนาะจะได้ไม่รู้ช้าแบบนี้
นี่แกหมายความว่าไง
แก มันเป็นลูกที่ดีแต่คอยจะจับผิดพ่อของตัวเองตลอดเวลา แล้วแกก็ไม่เคยทำอะไรได้เลย นอกจากเห่าไปวันๆแม่แกเขาเป็นเมียแกคิดว่าแม่แกเขาไม่รู้เหรอ ว่าผัวเขาแอบไปเอากับคนอื่นอะ
ออกไปได้ละกิฟ
ฉันเห็นด้วยนะ ที่แกพูดว่าฉันไม่มีปัญญาซื้อความหรูหราไม่มีปัญญาซื้อความสบายให้ตัวเอง ใช่ แกพูดถูก เพราะคนที่คอยหามาให้ฉัน ก็คือพ่อของแกนี่ไง แม่แกเขารับรู้เรื่องนี้มาตลอด เผลอๆที่ทำมันไม่รู้ ยอมให้พ่อแกมีเมียน้อยเนี่ย คงคิดเพื่อที่จะดึงให้เขายังอยู่เป็นพ่อของแกไง ถ้าไม่ใช่เพราะแม่แกอนุญาตให้เราสองคนคบกัน พ่อแกคงไม่มาเอากับฉันกับทุกวันหรอก
พอได้แล้วกิฟ ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกคืนที่เคยเป็นของเรา